สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับนกมีดหมอนะคะทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความคาบไคของความเก่าของไม้นะคะ ทุกท่าน ได้มาแบบไหนก็ให้ทุกท่านชมแบบนั้นนะคะ นี่นะคะ หวายก็เป็นหวายคู่ตัวนะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านเป็นโพครึ่งใบนะคะ เล่มนี้เป็นโพครึ่งใบ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ใบมีดมีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ เป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่าน ยุคต้นๆนะคะ เป็นโพเต็มใบนะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่ เก้านิ้วนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่เก้านิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นโพครึ่งใบนะคะ ใบมีดมีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะคะ มีความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วครึ่งนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านรัดฝักนะคะ รัดด้วยทองฝาบาท ตรงนี้ก็จะเป็นคราบไคลของความเก่าเก็บของไม้นะคะ จะมีอายุการใช้งานนั้นมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เลยจะมีคราบไคลของ ของความเก่านะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักก็อยู่ที่สิบสองนิ้วครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน ข้างในของมีดนะคะ จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ใบมีดมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวเฉพาะใบจะอยู่ที่ แปด นิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ นะคะ ใบมีดมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากเอาไปไว้ป้องกันตัวนะคะ ติดรถติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ พกติดตัวไปได้นะคะ ทุกท่านไม่ว่าจะเอาไว้ที่บ้านไว้บนหิ้งพระนะคะ เราก็เอาไว้กราบไหว้นะคะ ทุกท่าน เพราะว่ามีดของหลวงพ่อเดิมนั้นศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าเราจะพกติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ ติดรถติดตัวนะคะ ทุกท่านไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหน ก็พกไปได้นะคะ พุทธคุณของท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็มาให้ทุกท่านได้ชมสองเล่มสองขนาดนะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมหรือหรือวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดแชร์ให้นกมีดหมอนะคะ เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้นกมีดหมอสวัสดีค่ะ